ไปโบสถ์นู่นเลยครับแล้วก็ไปสุดทางนู่นเลย ร่างเนี้ยมีแน่นอน ผมเจอประจ
ก็ได้อาหารกระป๋องมาสอง
ำแผนที่เอ้ย ไม่ใช่ เป็นยาเป็นยาครับพี่เก็บได้
ยาอะไรอ่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าไม่รู้ว่ายาอะไรอยู่มุมตู้ ในในบ้านหลังนี้
เก็บมาด้วยเก็บมาด้วย เจอกระติกน้
เก็บไปพี่กระติกน้ำมีประโยชน์
ำไม่ได้ มันกรอกใส่น้ำไม่ได้นะ แต่ของเราใหม่กว่าไม่เอา
น้ำพ่นนี่ไงครับ ตรงนั้นก็มีที่กรอกนะพี่
อืม เออลืมกรอกน้ำ ว่าแล้วกรอกซะหน่อย
ผมรอนะถนนนะครับผมบอกเลย
อยู่อยู่หน้าถนนเหมือนกันนะ โอเค เอ้า ไป ไปไหนต่อดี หรือว่าเราจะกลับไปค่ายทหารเลย พร้อมยัง
ผมว่าเขาไม่ได้สักของบ้านดีกว่าแล้วเราก็อ้อมไปบ้านนะแล้วเราก็เข้าทหารเลย
โอเค
เนี่ยครับเขาเขาหมดสุดทางแล้วก็ไปติดอะไรนะไอ้แหลมๆสวยๆนะ มีอะไรเนี่ย สี
อยู่บ้านหลังดำออกมาละ
ครับ ผมอยู่ที่ถนนแล้วครับ
อ๋อเข้าไปตรวจเลย เดี๋ยวดูแผนที่นะ
มีเสื้ออยู่ตัวเดียว จะจะนมนวมคล้ายๆเสื้อกันหนาว ข้างในไม่มีอะไร ออกมาหน้าถนนแล้วครับ
โอเค
เราจะไปนู้นหรือว่าเราจะไปบ้านนู้นเลยครับ
ไป ไปไหน
ไปบ้านนู้นไหมเนี่ยร่างนู้นเลยหรือว่าเราจะ
หลังเหลืองๆหลังขาวๆอะเหรอ
จะไป หาไปไหมครับหรือเราจะไปนี่
ไม่ ไป
ไปนี่ก่อนเลยก็ได้
ไปทหารอะไรก็ได้
ไม่นี่ไปดูไหมครับ
เออโบสถ์โบสถ์ยังไม่ได้เข้าไปดูเออ
อาโบ ครับ
ไป
ฝนตกนะพี่มันจะไม่ค่อยยินและยินหรอ เข้าได้หรือเปล่าโบสถ์หรือหุ่นไม่น่าจะเข้าได้
ไม่แน่ใจ ยังไม่เคยสำรวจเลย
ไม่ได้
มันมีบ่อน้ำปะ
บ่อน้ำไม่มี พี่จะกรอกน้ำใช่ไหม
ไม่ไปกรอกเต็มแล้วแหละ
เออตกใส่น้ำฝนด้วย
กรอกเต็มแล้วกรอกเต็มแล้วสอนน้ำคงได้
พ่อร่างนี้หน่อยครับ
โอเคตรวจเลย ซีเคลียวซีเคลียว
ไม่มีใครเลยทีเดียวเลยวะ
ไม่มีอะไรโบเบ้นะ เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าฟันต้นเนี่ยมันจะเก็บแอปเปิลยังไงต้องลอง
เห็นเห็นไอ้
อ๋อกดกด F กด
คาร์ลอส
F
อะไรนะ
กด F ที่ต้นไม้มันจะมันจะขึ้นว่าไฟล์เบอร์รี่ไฟล์แอปเปิลอะไรเงี้ยลองกดดูดิมันจะหาหาหาแล้วมันจะไม่เจออะไร ถ้ามันไม่มีอะ
กด X อะนะ
กด F อะ
กด X
F
อ๋อ
อ๋อ F F
อะที่ต้นไม้แล้วกด F
อ๋อ
มันจะขึ้นชื่อมันจะขึ้นมาเห็นไหม
เห็นละเห็นละ Search for Apple
อ๋อผมได้ครับ กินเลยแล้วกันครับ
ได้ด้วย มันมีลูกอ่ะเห็นมีลูกเหรอหรือว่าไง
ไม่พบ ต้องดูหลายๆต้นหรอมั้ง
เนี่ยผมเจออีกอะ
ไม่เจอเลย อืม
เราก็กดแท็บดูอะพี่ถ้าเจอมันจะมันจะอยู่ที่นั่นเลย ผมว่ากินผลไม้เนี่ยเราจะ healthy เปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอออาจจะมีส่วนนะ อาจจะแบบต้องหาผลไม้หรือของสดกินมากๆเพราะว่าตั้งแต่ที่ผ่านมากินแต่อาหารกระป๋องอะไรพวกเนี้ยมัน
ใช่
เกมเขาอาจจะ
ไม่เกี่ยวที่กินอาหารกระป๋องกินบ่อยๆเนี่ย healthy เลยสุขภาพดี
ตอนนี้ท้องอืดท้องเฟ้อ
พอแล้ว
จุกน้ำ
เชือกเอาไปทำอะไรได้วะเชือก
ผมขึ้น H Y
ตก ปลาว่า
D A อะไร